ศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างบังยิ้มกับพ่อบ้านสำราญใครจะเดิมพันได้แม่นกว่ากันทายทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอในชีวิตเดิมพันกันด้วยความเจ็บไปดูว่าใครมันจะแน่กว่ากัน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ozrealman
ทำไม โอ้โห
ไอเนจีต้องมาพี่
อ๋อเอาไปมา
เอเนจีวันนี้เรามาเล่นนี่กันแบบ
เล่นอะไร
ง่ายๆเลยนะง่ายๆทายวันนี้เรามาทายกันทั้งวันดีกว่า ท้ากันเลยอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
พี่หัวผมก้อยพี่ก้อยผมหัว เจออะไรเราทายก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถ้าใครแพ้โดน
อ๋อถ้าใครแพ้หรือใครทายผิด
ใช่
ไอคนที่ถูกคือสั่งทำ
อะไรก็ได้ถูก
โอเคได้
คานเป็นหมาเลียกระดานเลียขี้หมา เอาลิ้นไปปั่นกับโซ่มอเตอร์ไซค์อะ
มึงบ้า
เอางี้เลยว่ะผมเพิ่งนึกได้พ่อเพิ่งออกไปข้างนอก พ่อไปขายพระทายเลยว่า พ่อใส่กางเกงขายาวหรือขาสั้น
พ่อใส่กางเกงขายาวหรือขาสั้นพ่อไปขายพระพ่อต้องใส่ขายาว
สามส่วน
ว่าขายาว
พี่ขายาวไหมเพราะว่าสามส่วนแพ้ทำไร
ถ้านายแพ้นะ นี่ไงเห็นไหมแล้วถ้าผมผิดอ่ะ
ถีบนะตกน้ำเลย
โอ้ยเหี้ย
นั่งหงายหลังเนี่ยยันโคมมาเลยเอาป่ะ
ประกันหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอาไหมดิเอา
ยางก็ยางดิ
เอาดิอ่ะ
ดีดเบ้าตานะ
บอได้นะมึง
ดีดตาดำอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไม่ได้เอาที่มันไม่อันตรายดิ
โอเคไม่อันตรายไปก็ได้ป่ะโอเค
โอ้ยเหี้ยแต่กัน
ไปนั่งลุ้นไปนั่งลุ้น
ไปดิป่ะ
ลุ้นแบบมวยเลย เอานะ
จากตรงนี้เลย
ไม่รู้แหละพี่โดนผมแน่วันนี้
เอาดิ
ไม่มีรุ่นนะ อย่ามาเคืองมาโกรธกันนะ นั่ง
ไม่มีพี่มีน้อง
นั่งดีจะได้ถีบถนัดหน่อย
โอ้ยรุ่นนี้แหละน้องสู้ จะมาตอนไหนเนี่ย
ก็นั่งรอไปเรื่อยๆ เอางี้เลยกว่าพ่อจะมากี่โมง
พ่อจะมากี่โมง
พ่อจะมาเลขคู่หรือพ่อจะมาเลขคี่
พ่อจะมาเลขคู่หรือเลขคี่เลขคู่หรือเลขคี่
เอาไงเอาทุกอย่างเลยอะ
เอาทุกอย่างเลยเหรอเอาคู่เอาคี่ใช่ไหม
ตอนนี้เลขคู่อยู่นะ
ได้เลขคู่
ผมว่าพ่อมาเลขคู่
แต่ก็ ถ้าน้องคู่ผมก็ต้องขี้
เอาหลักสุดท้ายนะ
เอาตัวท้ายเลย
ตอนนี้เลข8อยู่
มาแล้ว เดี๋ยว มึงมาดู ขี้
ยังไม่ข้ามเส้นไงยังไม่ข้ามเส้น
มึงไอ้เหี้ยมึงมานี่เลยมึงอย่ามาขี้โกงกูเดี๋ยว
จอดก่อน
มาเลยปามาเลย
จอดก่อน
มึงอย่ามาขี้โกงกู
ไม่เลยพอเข้ามา
ไอ้สัตว์ปาเข้ามาเลยเมื่อกี้มันขี้
เลขคู่
ไม่ใช่เมื่อกี้จะเข้ามาขี้แต่มึง
ตอนนี้คู่แล้ว
ก็คู่ที่มึงเสียไปบอกให้ป๋าหยุดอ่ะ
เข้ามา
มา
จอด
จอดเลย
จอดเลยดับเครื่อง
จอดเลย
ดับเครื่องห้ามมอง
จอดเลย
ห้ามมอง
ไม่มอง
ห้ามมอง
ไม่มอง
ดับเครื่อง
เอาเลยอ่ะ
ดับเครื่องเลย ดับเครื่องเลย
ลงมาปาลงมา
เร็ว
ปา
เร็วเร็ว
มาดิไป
เอายังเอายัง
มายัง
เร็วเร็ว
มาดิเร็วเร็วสิ
อะไร
ลงมา ลงมาเถอะนะ
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว ลง
สอง
มึงโดนกู มึงโดนกู
ขาสั้นขาสั้น
สั้นบ้านเตียมึงเลยอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง
ไม่
ทำอะไรกัน
ไม่ฮะ
ทำอะไรกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีหนังยางอยู่สองเส้นเดี๋ยวก่อน
ทำอะไรกัน
ฮะ
ทำอะไรกัน
ทายว่าตอนแรกทายว่าพ่อใส่
ขาสั้นหรือขายาว
ขาสั้นหรือขายาวผมตอบขายาวนี่ตอบขาสั้น
อ๋อก็ผิด
ก็เขาผิดไงแล้วก็
แล้วทำไมไม่
มึง
มาไหน
แล้วก็เมื่อกี้ตอนนั่งรอ
เข้าบ้าน
ว่าเข้าบ้าน
ทายอะไรกันอีก
เลขคู่หรือเลขขี้
เลขคู่อะไรคือเลขคู่เลขขี้
พ่อเข้า
เวลา
เวลา
พ่อเข้าบ้านเลขคู่
คู่บ้านมึงเลยดิไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเลขเก้าเต็มตาเลย
เลขเก้าอะไรผมบอกว่าคุยนี่คุยพ่อเลยเส้นนี้
มึงตกลงกันยังไงเนี่ย
ไม่ใช่คือตกลงเส้นนี้
ใช่ไง
แต่มึงอย่าขี้โกง
โกงอะไรพ่อไม่เข้า
มึงบอกพ่อหยุดหยุดเนี่ย
อ๋ออย่างเงี้ย
ก็หยุดก็ถูกง่ายๆก็ของมันเก่ง
มันรอให้เวลาเดินเป็นเลขคู่แต่ทั้งที่ว่าเป็นเลขขี้
ตกลงใครถูกอ่ะ
ผม
นี่
มึงจะพี่ได้ไงก็พ่อเขาบ้านเลขคู่ไอ้เหี้ยคำถามก็บอกอยู่พ่อเขาบ้านเลขอะไร
ตกลงพ่อเขาบ้านเลขอะไร
เดี๋ยวจอดก่อน เคลียร์กันก่อน
ไอ้สัตว์กูจะพักก่อนแล้วเล่นกันว่ายังไงอ่ะเล่นเงินหรืออะไรเล่นอะไร
นี่ไงเงินเหี้ยอะไรยังเงินไม่ได้
แล้วทำยังไงแล้วทำยังไง
สองข้อนะ
ข้อเดียว
มึงสองข้อนะ
นั้นผมชนะ
ไม่มีพี่มีน้อง
คนนั้นชนะ
มึงไม่ชนะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวกุญแจพ่อ
เดี๋ยว ตกลงกันไม่ได้เลย
<laughs> ตกลงกันได้ยังเนี่ย
มึงจะตกลงกันมันก็ไปตกลงกันมาเกี่ยว
ตกลงได้แล้วตกลงแล้วแต่ไอ้นี่มันไม่ยอมมันไม่ยอม
พ่อเข้าบ้านมาเลขอะไรกูไม่รู้
โอ้งั้นต้องมีสักขีพยานดิ
กล้องวงจรปิดมีกล้องวงจรปิดมี
งั้นต้องมีสักขีพยานดิ
มี เดี๋ยวไป replay
ยิงเลยงั้นยิงเลยยิงเลย
มึงไอ้
ยิง
เสียง
เอาไหนดิเอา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 ดิแพ้ก็เอาดิ
ยิงเลย
แพ้หนึ่งข้อก็เอาดิ
ข้อนะ
เอาดิเอาดิ
สองเส้นเลย
เอาดิเอาดิเอาดิอยากดู
เดี๋ยวพอมั่ง
เอาดิเอาดิแล้วแต่ไม่รู้ตกลงกันยังไงกูไม่รู้
เอาตรงไหน
นี่เลยชอบ
เอาโอเคโอเค
ตอนแรกน้องบอกว่าไง
อะไร
ไม่มีพี่ไม่
มีก็ไม่มี ยิงหรือยัง
ไอ้เหี้ยมึงนี่มึงแขนกูอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนเอาตรงไหน
มึงดึงให้สุดเลยนะมึงดึงให้ตึงเลย
กูให้โอกาสมึงจะให้กูดีดตรงไหน
ก็ยิงมันเลย
เอาตรงไหนตรงไหนได้ถ่ายดู
ไหนตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
หลังคอนะก้มก้ม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแพ้แล้วแม่งเสียงดัง มึงบอกเองนะไม่มีพี่มีน้อง ฮะ
เอา
เจอกูกันน่ะ
เจ็บป่ะ
มึงไม่มีพี่มีน้อง
นะเจอกู
มึงพูดเองไม่มีพี่น้องเกมคือเกม
เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้
มึงจะมา
เจอบีบีกันแน่
โกแขนกูไม่ได้เดี๋ยว
หนังกระติกมึง
อีกข้อนึง
แล้วอีกข้อหนึ่งอะยังไง
ข้อนึง
อีกข้อหนึ่งไม่นับ
เอ้า
ไอ้ข้อเดียว
เนี่ยมึงโกกันเดี๋ยวก็ต้องไปเป็นพยานให้นะ
ได้มา
สองเลยเหรอ
แพ้สองเลยเหรอ
เนี่ยตรงนี้ได้มั้ยตรงนี้
เอาตรงนี้เหรอ เอาเต็มที่
เจอกู
เฮ้ยไม่เอาดิเกมคือเกม
แล้วเป็นไรวันนี้ใส่ขายาว ปกติเกงในตัวเดียวก็ออกบ้านแล้ว นี่ยังจะใส่ขายาวดูดิเนี่ยผลการใส่ขายาวเป็นไง เห็นไหม เนื้อแตก
เนื้อแตกเนื้อแตก
เนื้อแตก เห็นไหมวันหลังจะใส่ขายาวอ่ะ กูเห็นทุกวันใส่ขาสั้น
ว่าฉันผิด อย่างไร
กูผิดอะไรเนี่ยไง ขายาวอ่ะ
ไม่ใช่แล้วพ่อจะรู้ไหมแล้วว่ามึงจะทำอะไรกันอ่ะ
ไม่ต้องรู้แต่งตัวปกติในวันๆน่ะ ขอแก้มือได้ไหม ผมขอแก้มือได้ไหม
ได้น้อง
ดวงไม่ดีมากวันนี้
ตอนนี้ใครยังไม่ลงมาวะ
ไอเยลเยล จะทายอะไรทายอะไร
ไอเยลดีกว่า มันจะก้าวขาไหนลงบันไดดีกว่า
ออกจากบ้านเหรอ
คือเปิดประตูปุ๊บแล้วก็ก้าวขาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูกับเด็กขึ้นไปต้องเป็นพยานให้ใครเอาขาอะไรใครเอาขาอะไร
ผมว่าวันนี้มันกระโดดลงคู่เลยอเลิร์ตมา
นายคู่ใช่ไหม
เนี่ยมึงทายไงมึงก็โดนเลย
ต้องมีมั่งสิวะ
ไม่มีหรอก
พี่เอาขาอะไร
ขาขวา
ขาซ้ายก็ได้ขวาซ้ายซ้ายดีเลยได้ยินเหรอ
ขวานะ
ขวา
ซ้ายนะโอเค
โทรเลยโอโทรดิ
ตัวลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาเลยลงมาเหอะมาลงมา
เร็วๆ ตัด
เดือนนี้วะ
คนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้ไม่เกี่ยว
ดูก่อนใคร
มาทำไมล่ะ
มาไม่ดูไม่แล้ว
อย่าเขาพนันขันต่อกันอยู่
อย่า
ลงไปลงไป
มวยกำลังตก
ไปสิ
เร็วเร็วเร็วลงมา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 
อะไรของมันปิดประตู
ขวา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  มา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 ขวาขวา
มีร้านหมดร้านมึงอะ ทำไมเหรอหมดตัว
เขาแทงกันเขาแทงกัน
มึงหมดตัว
ว่าเอวจะก้าวเขาไหนออกจากบ้านเมื่อกี้ขวาเนาะ
มึงหมดตัว
ขวา
ซ้ายกู
ไปยิง เอาตรงไหนยิงไปยิงเอาตรงไหนดีเพื่อน
โอ้ยมึงไปสักร้านไหนมาเนี่ยรวม
ไม่มีคำว่าพี่น้องเหรอ
รวมมาเลย
มันพูดเองไม่มีคำว่าพี่น้อง
คนเนี้ยไม่มีรุ่นนะ อย่ามาเคืองมาโกรธกันนะ
ไม่มีพี่น้องไม่มีพี่มีน้อง
จัดไป จัดไปจัดไป
ตอนแรกบอกเออดีกูจะได้ทีมถนัดว่ากัน
หนึ่งสองไป
แม่งเพออะไรสัตว์ออกจากบ้านออกจากโฉนดไป เฮีย สองอัน
ถ่ายเหี้ยไม่เคยถูกเลย ถ่ายเหี้ยไม่เคยถูกเลย
ไปตัดพี่น้อง ว่างแล้วมันมาชายก้าวขาไปดูเฮียเลย
ไอพี่บรันดวงเฮงว่ะ
มึงมีร้านหมดร้าน ซ่อนเมียไว้เท่าไหร่หมดแน่
ไม่ต้องพูดมึงเอาข้อต่อไปเลย กูเอาคืน เปิดข้อต่อไปดีกว่ามา
เอาดิเอาดิ
มา
อะไรอีกอะไรอีก
เอาแบบนี้ดีกว่าป่ะไหนไหนไหนละแทงแบบแทงเบิ้ลไปเลยไหมเพราะว่าเราตอนนี้เราเป็นเสียเปรียบ
ได้
ข้อนี้2คะแนนไปเลยนะ
all in
แทงเลยแทงเลย
ได้2ที
2ทีไปเลย
พี่ไปสาดน้ำแม่เลยดีกว่า สาดน้ำแม่
มึงเอาดี
อย่างน้อยกูก็กำไรสาดแล้ว พี่ไปสาดน้ำแม่แล้วทายมาเลยว่าแม่จะด่าพี่ว่าไอ้เหี้ยหรือว่าไอ้สัตว์
คำไหนก่อนเหรอ
อ๋อมีแค่2คำใช่ไหม ไอ้เหี้ยหรือไอ้สัตว์
คำไหนก่อนใช่ไหม
ว่าไอ้เหี้ย
เพราะว่าเหี้ยมีสิทธิ์เยอะนะ
เพราะแม่ชอบพูดไอ้เหี้ย
2ทีนะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
<laughs> 2ทีนะข้อนี้นะไม่รู้เดี๋ยวไปเรียกมาให้เตรียมน้ำเตรียมน้ำ
Later.
ยิงเบ้าตา
ไอสัตว์นะไอเหี้ยนะโอเคยิงเบ้าตา
ผมไม่ได้ทายเพราะที่ทายไปแล้ว
อยู่ที่ดวง
ตึ๊ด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 แม่ไปเลยจ้า เอาโยนไปถึงนู่นไปกวาดเดี๋ยวลงมาไหมคอยฝาดนู่น
ทำไมอ่ะถือไม่กวาดไม่ได้อ่ะ
ก็ถือมาทำไมแล้ว เปล่า
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้
หัวลงอ่ะ ไอ้ไงไอ้เหี้ยเอาไว้ไอ้เหี้ยเอาไว้
นี่ แม่เดี๋ยวผมบอก
โดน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 
อยากกินตีนไก่ ตีนไก่
เขาทายกันอยู่เขาแทงกันอยู่
นู่นไอ้ตัวดีไอ้ตัวดีเนี่ยมันท้า
เขาเล่นกันอยู่ว่าแม่จะด่าคำว่าอะไรก่อน
มันให้ผมสาดน้ำแม่ ถ้าสาดปุ๊บแม่จะด่าคำว่าอะไร
ใช่
นู่นมันเลยนู่นตัวนู้นน่ะผมไม่ได้พูดไอ้ตัวนี้มันพูด เนี่ย
กูไม่เห็นไม่เห็น
นั่งพับเพียบกราบส้นตีนกูซะไอ้สัตว์
เอาไป ไอ้เหี้ยถูกต้องคนนี้ถูกต้อง
สองที
สองทีนะ ไป แสบไหม
โอ้ย
ทำไมสั่นอย่างนั้นอ่ะแสบป่ะ
มาแล้วไอ้เหี้ยวงมาแล้ว
เป็นไงเลขที่ออก
สวยสวยสวยอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
ตรงไหนตรงไหน
ขอที หนึ่ง แต่บ้า
นี่เป็นไง ดู3-2เว้ย3-2
แม่งยิงทีเดียวแม่งแดงกว่านู่นสองที
แม่งยิงแรงว่ะ
เฮีย
ไหนดูคอเลย ใช้ได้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 
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปเมียก็ถาม
มา
3-2
มีอะไรจะทายกันอีกน้องหลับอยู่นะ มีอะไรจะทายกันอีกไปแกล้งมันแล้วไปยิงมันอ่ะ คิดว่ามันจะด่าใครก่อน
อ๋อเอาหนังยาง
ยิงทั้งคู่เลยพร้อมกันเลย
เอาหนังยางไปดีดพร้อมกัน
พร้อมกันเลยแล้วดูว่ามันจะด่าใครก่อน
ด่าใครก่อน
เอาใครเดาว่าใครอ่ะเดากัน
ด่าพี่
ลานนะ
โอ้ยเหี้ย อ้าว
เอา
ไม่กูล่ะ
เหี้ย อะไรมึงเนี่ยไม่มีเหี้ยเลยเนี่ย
คุยใครคุยใคร
คุยมึง
โดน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  โดนโดน เขาทายกันอยู่ว่าเขายิงพร้อม
ไม่คุยกับคนอื่นบ้างวะ
ยิงพร้อมกันอ่ะพี่จะด่าใครก่อน
โอ้ไอ้นี่ยิงฉลาบไอ้สัตว์ไอ้นี่ยิงเต็มๆเลย
ไปไปไปหนึ่งทีมอบ สักขีพยานดู มานี่เลยยิงให้พี่หน่องดูเลย
ตรงไหนตรงไหน มีวิดีโอคืนนะ
โอ้ยยอมเดียวกันยอมเดียวกันสัตว์
พ่อ
คนจีนจีน
มึงท้า ท้ายนี่เลย ใครมีเมียน้อยเยอะกว่ากัน
โอ้ย
เจ็บจริงป่ะ
พ่อน่าปวดเลย
ผมขอข้อหนึ่ง เดา น้ำหนักเลขท้ายพี่หน่องดีกว่าว่าคู่หรือขี้
หลังจุดใช่ป่ะหลังจุดใช่ป่ะ
อันสุดท้ายอ่ะ
ขี้
ลองอุ้มดูลองอุ้มดู
ไม่อุ้มอ่ะ
ห่ออยู่ห่อ
คนจีนเหรอ
ไอ้เหี้ยคนจีนด้วย
แม่งยิงห่อเลย
เตรียมถ่ายน้ำหนักพี่หน่องสิเขาทำทายกันว่าน้ำหนักพี่หน่องลงท้ายด้วยคู่หรือขี้ บังเล็กขี้ สำราญเล็กคู่มาลุ้นลุ้นลุ้นกัน
เอาหลังจุดนะหลังจุดนะ
สุดท้ายเลยสุดท้ายเลย
ไอ้
ยัง
พ่ออีกแล้ว
ดวงไม่ดีเนี่ยดวงไม่ค่อยดีว่ะ ดวงไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยอุตส่าห์ให้
หนึ่งอยู่ดีๆเล่งไปสอง
ยัง
มึงหายใจกับพ่อมึงเหรอ มึงดูดอากาศเข้าไปไอ้สัตว์
บ้านมึงอะเนี่ย
มึงดูดอากาศเข้าไปอ่ะ
ใส่เข้าไปถอดเสื้อจบแล้ว
กูได้ยินไอ้สัตว์พอหนึ่งปุ๊บ มึงเติมอากาศอ่ะ
เมื่อกี้คิดว่าเล็กเคียนะ
เอาไงเอาหนึ่ง
เฮ้ยพ่อจะรับแทนกู
จริงเหรอพ่อ เสียงไม่มีเลย
พ่อบอกเสียงไม่มีแล้วจ๋าพ่อ
ทำอะไรอ่ะมึงไม่เสียอนาคตมึง
นี่อนาคต
มันเป็นเกม
มันเป็นเกมเขาดิวกันไว้แล้ว
อ๋อสำหรับมึงเป็นเกมแต่กูเอาจริง
พ่อดิแทนเหรอ
ไป
มันเป็นเกม
มา
เร็ว
มันเป็นเกมพ่อ
เร็วๆมา
เกมแม่งดู
แต่ดูดิ
ไม่หงายว่ะอะไรวะ
กำลังมากำลังมา
ลองรอยอริยธรรม
กำลังมา
ยอมแพ้ยัง
ยัง
ยังนะ
ตัวกูยังเหลือที่ว่างอีกเยอะ
ไม่แล้วทำไมไม่ยิงตรงอื่นล่ะมันยิงอยู่ที่เดียวแล้ว
ไอ้มึงเขียน
น่าเดี๋ยวต้องชนะมั้งแหละ
ขึ้นมานี่แล้วนี่ งูสวัสด์วิ่งได้
มานี่ให้เขาเลือกเลยไปมาก้มเขากำลังเดากันอยู่ว่าพ่อจะตบใคร พ่อเลือกได้หนึ่งคน เขาเดากันไว้แล้วตบอยากตบใครก็เขาได้คนหนึ่งพ่อ
มึงโชคดี
พ่อไม่ตอบกับคนในครอบครัวพ่อตบ
ผมให้ 100
เพราะว่าตบแล้วมันเล้าฉาน
ผมให้200
พ่อต้องตอบคนนอกครอบครัว
แล้วแต่พ่ออยากตบใครตบได้เลย
ใช
พ่อเมื่อกี้200นะ
่ นะ
เมื่อกี้โอให้200นะ
200ตบใครก็ได้
ใช่
พ่อเลือกหนึ่งคนอย่าหนีสิจะหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหนล่ะอยู่เฉยๆใครก็ได้แล้วแต่
อะไรวะ
พี่ดีกะพี่ดีกะ
ไปออกจากบ้านนี้ไป เลิกเป็นพ่อลูกเลย
เย็บ
ไม่ต้องมายุ่ง
เย็บ
พ่อต้องเข้าใจ
มันแพ้กันเนี่ย
แพ้แล้ว
มันแทงว่าพ่อตบสำราญ
ไปลงไปอยู่ในเรือออกไปน้ำไปเลย
พ่อต้องอธิบาย
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว
ไอ้สัตว์เออ
ไม่ต้องพูด
เสียงไม่มี
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เย็บ
วัน
เข้าใจพ่อ
ทั้งวันแล้ว พ่อ
เย็บ ไม่ผ่านหมู่บ้านมันไม่ได้
ไม่ต้องไปทำอย่างกับผ่านหมู่บ้านมันวันๆออกปากซอยเปล่า เดี๋ยวมันมาพูด
สวยยิ่งหายในดวงอ่ะ
แหมไปผ่านหมู่บ้านรู้จักบ้านมันเหรอ ไม่ต้องเลย
มึงจะให้ออกทะเลเลยเหรอลอยเรือไปเลยเหรอ
มึงต้องเข้าใจความบอก
คนให้ตังค์
ตบกันทั้งนั้น
ไม่ต้องอย่างนี้อดเลย
เดี๋ยวนี้อด
มาเลย
ไม่ทันแล้ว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 
ไอ้ไหม
เกมต้องเป็นเกมไม่ได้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 
มึงลบอันนั้น
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ยิ้มมันไม่ให้ตังค์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ทุกอย่างเป็นเกมเพราะไม่มีอะไรไม่มีใครโกรธกัน
เกมพ่อ
มีแต่มันโกรธคนเดียว
มึงควรจะรู้ว่าเป็นเกม
เข้าใจไง
เข้าใจก็ไม่ไปตอบมันไง
อ่ะ
แต่ไปคิดว่าเดี๋ยวจะไปผ่านบ้านมัน
มายืนดูลูกโดนทำโทษต่อมาร้านยิง
เอ้า
พ่อดูไว้พ่อดูไว้ พ่อดูไว้ พ่อดูไว้
เล่นอีกว่าเนี่ยเย็บ
มา
มาสั่งร้านหน่อยวะ
ผมไม่ยอมพี่หรอก
อันนี้ เผด็จศึกกันด้วยอะไร
รอบสุดท้าย
เอาอะไร
ผมขอจุกน้ำปลา
โอเค
มาทำอะไร
ป้องเดียวจบ
โอเค
เยี่ย
โอเคไหม
มันออกไม่ได้
ไม่ให้เห็นไม่เห็นเห็นแค่จุกอย่างเดียว
โอเค
เออ
เน้นจุกเดียว
1 เมตรจบไป
โอเคไป
ออกก็ออกวะ
เนี่ย
อะไร
ปกติพี่ฉีกเสื้อพี่หน่องใช่ป่ะมันจะชอบเรียกตังค์ใช่ป่ะว่าเฮ้ยตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ยไปฉีกเสื้อเขา เดาสิว่าเขาจะเอากี่บาทตัวหน้าเขาเรียกคู่เล็กขี้ ตัวหน้านะ200ก็เล็กคู่100ก็เล็กขี้อ่ะเดา พี่ดวงไม่ค่อยดีให้เขาเลือกกันดีกว่า
ให้ผมเลือกก่อนเหรอ ตายแล้ว เลขคู่เลขขี้ใช่ไหม
สิ หงุดหงิดอยู่
เอาขี้นะ
โอเค
อยาก
ขี้นะ
งั้นผมคู่
อยากโดนอยากโดน
ไป
ใช่
ใช่
ไม่ใช่
เดิมพัน มาพี่น้องยืน
พร้อมกันเลย พร้อมกันเลย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห จบแล้ว
เท่าไหร่
พี่น้อง
เท่าไหร่
อะไร
เท่าไหร่ คำเดียว
เท่าไหร่
จะเรียกเท่าไหร่
เท่าไหร่
1,000 1,000
1,000คือเลขอะไร
เลขขี้
เลขขี้ ไอ้กัน
พันมันเลขคู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เลขหน้าสิเลขหน้าคือเลขหนึ่ง
ไอ้ขี้ขี้ไปไอ้ขี้ขี้ ไอ้ขี้ขี้
ไปเลย
พอแล้ว
ไอ้ตัวซวย
สุดยอดเพื่อนเพื่อนสุดยอด นายสุดยอดมาก
เขาเดากันว่าพี่จะเรียกเลขคู่หรือเลขขี้ไง
ไอ้สารค่าเสื้อใครจ่ายเดี๋ยว
ว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมาตัดก่อนว่ากัน
แม่เดี๋ยวว่ากันอีกแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์เพื่อนเดี๋ยวเคลียร์
กูเลยเครียดเลยเนี่ย
เคลียร์
เดี๋ยวไปพี่กรณ์แพ้แล้ว
โดนเท่าไหร่น่ะ
เขาเดาว่า1,000ไง
เอา1,000เลยเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้เขาทายว่าเลขคู่ไง
เอาแล้วพันไม่ใช่เลขคู่
ก็โดนไง
อ๋อโดนอีกแล้วเหรอ
โดน
ควายสวยที่ผ่าน
ก็เมื่อกี้เขาบอกแล้วจะเลิกไหมไม่เลิกจอดสู้เป็นไงเพื่อนตาเวิร์ก
ไปไกล
ๆปืนลั่นเดี๋ยวถ่ายแค่นี้แล้วก็ยิงมาเลย
โอ้ย
เจ็บป่ะ
โอ้ยโอ้ยขึ้นเลย
เจ็บป่ะ เดี๋ยวนะแค่นี้ต้องชำระแล้วอ่ะ
วงมันเท่ากันเลยว่ะ
บอกให้สำนักว่าเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวมึงเจอกูอีพีหน้าไอ้ล้าน
เฮ้ยดวงแข็งจริงว่ะเราอะ
โอ้ยแสบคอ
คือไม่ได้อยากเยอะๆใช่ไหม
ไม่
คือจะเดาให้ผิดใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้คือช็อตสุดท้ายคือจะปิดแล้วคือแบบทายให้ผิด
อยากโดนบ้างใช่ไหม
อยากจะโดน
สงสาร
มันโดนแค่ช็อตเดียวสองช็อตเอง ดังนั้นทำมีแต่ทำโทษไม่อยากจะทำน้อง
ไม่อยากทำแล้ว
ไม่อยากทำ
แต่มันก็ยังดันถูกอีก
นี่ที่ทำนี่กำกืนไม่อยากจะทำเลย
กำกืน แต่มึงเป็นคนเหนียวไกล มึงเป็นคนล้างมือ
ไม่เต็มใจไม่เต็มใจ
เจอใหม่พีหน้า สวัสดีครับ
ไม่แพ้